โอ้ยบอกเลยค่ะหุงข้าวน้อยมีเคืองอืมเห็นฮิตกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ เป็นเมนูแบบฮิตตาม TikTok เออ น้ำพริกหอมพม่าจ้านะ การก็ยังไม่เคยกิน อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของการเหมือนกันนะคะ ค่ะ วัตถุดิบนะ การก็อาจจะเพิ่มเติมแต่งให้มันเป็นสูตรของการเองนะ การก็คิดว่าถ้าเราใส่สิ่งนี้สิ่งนี้ลงไป มันจะเพิ่มความอร่อย อร่อยไม่แพ้ต้นฉบับแน่นอนเลยบอกเลยค่ะมาค่ะ วันนี้การจะทำเป็นน้ำพริกหอมพม่าปลากระป๋องนะจ๊ะ นี่เลย <laughs> แค่นึกถึงก็น้ำลายไหลแล้วอะนี่การจะใช้หอมพม่านะคะ ประมาณ สี่ห้า หัวใส่เยอะๆได้เลย ยิ่งใส่เยอะยิ่งมีความหอมอืมหอมพม่ากับหอมแขกต่างกันนะเนี่ยการจะใช้หัวโตๆประมาณเนี้ยสักประมาณห้าหัวนะคะ ก็หั่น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 ตามใจฉันได้เลยค่ะ ประมาณห้าหัว ปลากระป๋องค่ะใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่เถอะ อันนี้จะเป็นสูตรของการนะ สูตรดีกว่ากินดิน <laughs> ค่ะปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องค่ะค่ะ แล้วก็เพิ่มกะปิค่ะ ใช้เป็นกะปิธรรมดาก็ได้ การจะใช้เป็นกะปิกุ้งหวานนะคะมีการเตรียมไว้ประมาณหนึ่งช้อน ใครไม่ใส่กะปิก็ได้ พริกป่นค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาล น้ำมะขามเปียกนะคะปะน้ำพริกหอมพม่าปลากระป๋องสูตรดีกว่ากินดิน หน้าตาจะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไง ไปชมไปชิมพร้อมๆกันกับการเลยจ้า ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันสักเล็กน้อยนะ หอมพม่าค่ะ ใส่ลงไป ผัด ให้หอมสุกเลยค่ะ หอมพอเวลาเขาสุกอะค่ะ เขาจะนิ่มแล้วเขาก็จะใสขึ้นนะ การก็จะผัดให้แบบว่า นิ่มๆหน่อย ออกเหลืองๆนิดอะไรเงี้ย โอเค ประมาณนี้นะ ปลากระป๋อง กันจะเอาเนื้อลงใส่ไปก่อน ยังไม่ใส่น้ำ คนน้ำเล็กน้อยนะ กะปิค่ะลงไป สักสักให้ตัวปลากระป๋องอะชิ้นปลากระป๋องเขาแตกๆ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการผัด เออ ดูน่ากินนะ มันดูแบบว่ามันมีอะไรอะไรขึ้นมา อ่า น้ำปลากระป๋องกันว่าใส่ได้หมด ใส่ไปเลย เพิ่มความเข้มข้น ใส่น้ำมะขามเปียก ไม่ต้องเปรี้ยวมาก พริกป่นค่ะ เพิ่มความเป็นน้ำพริกค่ะนะ ปริมาณตามความชอบ โอ้ ปริมาณตามความชอบนะจ๊ะ คนก่อน ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลทรายก็ได้ การจะใส่สักประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ลองผัดนะคะ เพิ่มความเค็มหอมด้วยน้ำปลาค่ะ สักประมาณสองช้อน อ๋อหอมใช้ได้เลยนะ แล้วก็แลดูน่ากินมากเลย ตอนนี้น้ำพริกสูตรนี้เราสามารถทำไว้ครั้งละเยอะๆได้เลยนะ จะทำยังไงให้เก็บได้นาน อ่า การจะแชร์ทริคนิดนึง พอเวลาเราผัดน้ำพริกประเภทนี้ค่ะ ให้เราผัดให้นานๆนะ เพื่อยืดอายุการเก็บ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียน้ำตากับหอมแดงบ่อยๆไง พอเวลาเราซอยหอมแดงแล้วเราจะร้องไห้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวการผัดมาสักพักแล้ว เดี๋ยวการจะชิมรสชาติดูนะ อืม อร่อย ของการตอนนี้รสชาติจะมีความแบบเปรี้ยวๆอมหวาน อืม อร่อยอร่อย แล้วก็มีความแบบว่าได้เคี้ยวอ่ะของหอมแดงนะ การจะเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปอีก น้ำมะขามเปียกค่ะ ทีเนี้ยเราก็ใส่ไปชิมไปปรุงไปตามความชอบเลย แล้วก็ในส่วนของความเผ็ด ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะ ของการตวงไว้ประมาณหนึ่งช้อนกันก็เพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีก พริกป่นนะ อืม อืม ปรับได้ตามความชอบเลยแล้วก็มันคือเนื้อสัมผัสอ่ะ คือมันได้เคี้ยวหอมแดงอ่ะ หอมแดงมันไม่ได้ละลายไง มันจะเคี้ยวแล้วมันมีความแบบกรึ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 บอ่ะ อืม อร่อยอร่อย เอาไว้กินคู่กับไข่ต้มนะ ผักสด การบอกเลยนะคะว่ามันเข้ากันมาก อ่า ลองชิมรสชาติอีกที อืม พอเลย มีเปรี้ยวอมเค็มอมหวาน แล้วก็ใดๆนั้นก็คือปลากระป๋องอะที่การใส่เพิ่มเข้าไปน่ะ มันมีความแบบกลมกลืนไปเลยอะมันมีความแบบละมุมละม่อมชวนแบบว่าให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้นอะอืม แล้วมีความกรุบกรุบกับกับได้เคี้ยวของหอมแดง บอกเลยค่ะ อร่อยอร่อย อืม เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าถ้าได้ทำแล้วคือติดใจแน่นอน นี่ประมาณนี้เองค่ะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ ไข่ต้ม ไข่เจียวนะ กินคู่บอกเลยค่ะ ผักสดๆมาเลยค่ะ จัดเลยค่ะ น้ำพริกหอมพม่าปลากระป๋องค่ะ สูตรดีกว่ากินดินนะคะ รับรองค่ะ ใครทำติดใจแน่นอนนะ โอ้ย บอกเลยค่ะ หุงข้าวน้อยมีเครื่อง